สนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราโดยการสั่งซื้อเสื้อ The Critics ค่ะ มีจำหน่ายแล้ววันนี้นะคะ พีระพันธุ์ลั่นไม่กลัว พร้อมชน ล้มเสือนอนกินพลังงาน ห้าสิบ ปี แฉเสียผลประโยชน์ ปลุกประชาชนเป็นกำแพงพิง ซัดขบวนการโยงพรรคใหม่นายทุนใหญ่ พีระพันธุ์เปิดหน้าชก แฉคนเสียผลประโยชน์ งาบพลังงานของประชาชน ห้าสิบ ปี โยงพรรคใหม่นายทุนใหญ่ ล่าสุดทางด้านของนายพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคนะคะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวค่ะ เนื่องในโอกาสปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยอวยพรให้ประชาชนทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ปลอดภัยจากโรคภัยและอุบัติเหตุ พร้อมกำลังใจและพลังในการก้าวผ่านอุปสรรค และประสบความสำเร็จในสิ่งที่หวังไว้ ผลงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานายพีระพันธุ์เผยค่ะว่า ปีที่ผ่านมาเป็นปีที่เหนื่อยมาก เพราะต้องทำงานแข่งกับเวลา แต่ก็ทำสำเร็จเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยผลงานเด่นๆค่ะ ก็ได้แก่ หนึ่ง ตรึงค่าไฟฟ้า ค่าไฟฟ้าอยู่ที่หน่วยละ สี่จุดหนึ่งแปด บาทตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่วยกลุ่มเปราะบางที่ใช้ไฟไม่เกิน สามร้อย หน่วยต่อเดือน โดยลดค่าไฟเหลือหน่วยละ สามจุดเก้าเก้า บาท ค่าไฟในช่วงมกราคมถึงเมษายน หกแปด จะลดลงเล็กน้อยเหลือหน่วยละ สี่จุดหนึ่งห้า บาท สอง กฎหมายควบคุมน้ำมันเชื้อเพลิง ร่างกฎหมายเสร็จแล้วกำลังตรวจแก้ไข โดยจะยกเลิกการอ้างอิงราคาน้ำมันตลาดสิงคโปร์ ใช้ระบบ Cost Plus เพื่อลดต้นทุนและจัดน้ำมันราคาถูกสำหรับเกษตรกร ชาวประมงและกลุ่มผู้มีรายได้น้อย สาม ส่งเสริมพลังงานแสงอาทิตย์ ยกเลิกขั้นตอนที่ยุ่งยากเรื่องของการติดตั้งโซลาร์รูฟให้ติดตั้งได้ทันทีและแจ้งหน่วยงานภายหลัง เสนอเข้าสภาแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แผนงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คือ หนึ่ง กฎหมายสำรองน้ำมันเพื่อความมั่นคงหรือ เอส พี อาร์ เปลี่ยนจากการสำรองน้ำมันเพื่อการค้าของเอกชน เป็นสำรองเพื่อประโยชน์ชาติขั้นต่ำ เก้าสิบ วัน ระบบใหม่จะช่วยลดราคาน้ำมันทันที สองจุดห้าศูนย์ ถึง สี่ บาทต่อลิตร สอง ลดค่าไฟด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ ผลิตอุปกรณ์อินเวอร์เตอร์ในราคาถูก ลดจาก สามหมื่น ถึง สี่หมื่น บาท เหลือเพียง หนึ่งในสาม ของราคาตลาด กำลังรอทดสอบต้นแบบเพิ่มเติม ก่อนเริ่มผลิตเพื่อขายราคาถูกให้ประชาชน หารือให้สามารถนำค่าใช้จ่ายนี้มาลดหย่อนภาษี และหาทุนสนับสนุนจากกองทุนพลังงาน นายพีระพันธุ์ย้ำค่ะว่าปีใหม่นี้ตั้งใจจะทำงานเพื่อประชาชนเต็มที่ แล้วก็หวังให้ทุกคนมีปี สอง พันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ดียิ่งขึ้นไป นอกจากนี้ทางด้านของนายพีระพันธุ์ก็ยังได้เปิดเผยถึงขบวนการปั่นข่าวได้อย่างน่าสนใจค่ะ โดยมีรายละเอียดว่าสุดท้ายผมเคยพูดไว้ว่าสิ่งที่ผมทำเพื่อพี่น้องประชาชน จะมีคนที่เคยได้ประโยชน์กันมากกว่า ห้าสิบ ปีเป็นอย่างน้อยต้องเสียประโยชน์ ผมรู้ว่าผมจะต้องโดนวิชามารกระหน่ำแบบไหน แต่ผมไม่กลัว และผมจะทำให้ได้ ขอเพียงพี่น้องประชาชนช่วยเป็นกำแพงให้ผมพิงเท่านั้นก็พอ ความสำเร็จของการทำงานเพื่อประชาชนเริ่มทยอยปรากฏให้เห็นมาตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามที่ผมวางเป้าหมายไว้ และเป็นที่น่าสังเกตว่าในช่วง สองสาม เดือนก่อนสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมถูกกลุ่มคนที่เรียกตัวเองว่าสื่อบางกลุ่มรุมกระหน่ำปั้นข่าวทุกรูปแบบ โดยเฉพาะเมื่อมีข่าวเปิดตัวพรรคใหม่ทุนหนา ก็มีบัญชีอวตารเปิดใหม่พรึบ เพื่อใช้ถล่มผมแบบไม่ยั้งมือ แต่ผมไม่เคยหวั่นไหว และจะทำในสิ่งที่ต้องทำเสมอครับ พอเห็นว่ากลยุทธ์แบบเดิมทำท่าจะเล่นงานไม่ไหว ก็ไปปั้นข่าวว่าผมขัดแย้งกับนายกบ้าง ขัดแย้งกับพรรคแกนนำรัฐบาลบ้าง ทั้งๆที่ทั้งผมและทั้งนายกแพทองธารและอดีตนายกเศรษฐาไม่เคยมีอะไรขัดแย้งกันเลย แถมทั้งสองท่านก็สนับสนุนการทำงานของผมตลอดมา เพราะเป็นไปตามนโยบายรัฐบาลทั้งสิ้น ผลงานเรื่องการลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานก็สำเร็จด้วยดี เพราะการสนับสนุนทั้งสองท่าน ล่าสุดที่ท่านนายกแพทองธารประกาศว่าจะทำลายทุนผูกขาดท่านก็พูดจริง ประชุมคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติหรือกพช ครั้งหลังสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมา ท่านนายกติดภารกิจด่วนก็มอบให้ผมเป็นประธานการประชุมแทน และกำชับให้ผมขอมติคณะกรรมการกพช ให้ดำเนินการแก้ไขปัญหา เรื่องประมูลไฟฟ้าพลังงานสะอาดด้วย โดยมีท่านเลขาธิการนายกรัฐมนตรี นายแพทย์พรหมินทร์เลิศสุริเดช เป็นผู้ประสานงานและติดตามงานตลอดเวลา เพราะฉะนั้นใครจะปั้นข่าวอะไรผมไม่สนใจ ผมสนใจแต่การทำงานและประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติเท่านั้นครับ อย่างไรก็ตามผมขอขอบคุณอีกครั้งสำหรับทุกกำลังใจที่มีให้ผมและพรรครวมไทยสร้างชาติมากขึ้นเรื่อยๆ และขอขอบคุณที่เป็นกำแพงเหล็กให้ผมพิงในการทำงาน และในปี หกแปด นี้ผมจะทำงานให้หนักขึ้นเพื่อความสำเร็จและประโยชน์ของชาติบ้านเมืองครับ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ